มาเอามารับขับไปไล่กันเลย ว้าวอย่างสวย ช่วงเนี้ย คงเล่นเที่ยวเล่นกันสนุกสนานแล้วล่ะเพราะมันปิดเทอมกันแล้ว ตอนนี้ก็มีรถ นักเรียนเลย อย่างสวย ไม่ต้องหาอะไรทั้งนั้นเพราะเดี๋ยวพอเปิดเทอมอ่ะรถจะหายากดิรถแบบเนี้ย
แพงด้วย
แพงด้วย เป็นรถหลังคาเลยอ่ะหลังคารับส่งนักเรียนเลยล่ะ
หลังคาอะไรหลังคากระจก
หลังคากระจก ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่จะแนะนำความพิเศษของมันเลย เป็นรถกระจกเฉยอยู่เฉยอย่าเพิ่งรีบตัวเนี้ยอย่างสวยนะ ไม่น้อยเครื่องเยี่ยมไม่แพ้ตัวไหนทั้งนั้น
ปี
P48 NKR 110แรง
โอ เค
พาไปชมข้างในมา
เป็นรถห้างแท้ออกจากศูนย์ isuzu ครับ
เราซื้อไปอ่ะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น เราเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้ว
ของเหลว
ของเหลวเชื่อไหมล่ะที่รถเก่าๆเนี่ยขับแล้วมีปัญหานะแต่ถ้ามาซื้อกับเรานี่ไม่มีปัญหาเครื่องดีไม่ต้องขับรถเก่าแล้ว อันนี้ก็รถเก่าแต่ดีกว่ารถเก่าที่คุณขับแน่
สวยมาก
มาเนี่ยมาดู
ข้างในเลยครับ ดูข้างในสวยๆเลย
ข้างในนี่สวยไม่แพ้มือหนึ่งนะแต่มือหนึ่งนี่
ใช่
เป็นล้าน
ใช่
ใช่
6 ล้อเดี๋ยวนี้ราคาเป็นล้านแล้วครับ
ยิ่งใหม่ยิ่งแพง
ป้ายแดงแพงมาก
นี่มีคนแถมให้ด้วยนะ ไม่ใช่มาซื้อกับเราแล้วเราเอากลับนะ
<laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปมีแถมอีก
แถมให้อีก
แถมอีก
เรามีของแถมเยอะถ้าดูถึงท้ายคลิปนะแล้วกดติดตามให้ด้วยเนี่ยแถมให้อีกเยอะเลย
ได้ของแถมเยอะเลยดูข้างในนะคะลูกค้า
นี่ด้วยข้างบนนี่ข้างบนก่อนข้างนอกเป็น VIP คนขับต้อง VIP ด้วยนะมาซื้อเนี่ยคนเราเป็น
ใช่ไหม
VIP แล้ว
สวยเลย VIP สีดำ
สวยกิ๊บ มาถือให้
สวยมาก
นี่ เป็นขนสวยๆเลย ขนมิงไม่มีรอยแตกนะที่มาปิดนี่ สวยๆทั้งนั้น เป็นเกียร์สั้น มีเพลงด้วยเพลงนี้เปิดได้เลย เปิดแฟลชไดรฟ์ได้
ซีดีได้ด้วย
เปิดซีดีเปิดแฟลชไดรฟ์ได้ยังสวยดูรอบสิอันนี้ก็นั่งได้มา3คนถ้ารวมคนขับด้วย
เป็นเกียร์สั้นยกหัวได้ครับลูกค้า รถห้างแท้เลยจากศูนย์ isuzu
ดูความสวยของมัน ดูความสวยของมันแล้วก็มาดูกระจกกันมาถ้ามีกระจกรอยร้าวรอยแตกนี่เราเปลี่ยนให้เลยถ้าคุณดูแล้วเห็นนะเพราะมันไม่มีอยู่แล้ว
สวยมาก กระจกไม่แตกครับ
กระจกไม่แตก มีการชนได้ด้วยนะการชนสวยๆแบบนี้เลยนะ
ใช่กันข้าง
กันข้างกันมอไซค์ชนได้แหละ
ใช่กันข้าง
เดี๋ยวมันมุดอ่ะมันเอ้ยมาดูข้างในเถอะ
เดี๋ยวมอไซค์มุดใต้รถเหรอ แบตเตอรี่2ลูก24 โวลต์นะคะ
ดูตรงนี้ด้วยนี่ อันเนี้ย
หม้อลมหม้อลมหม้อลม
มาจากเดิมๆเขาเลย
ใช่หม้อลมเบรก
เขาน่าจะเปลี่ยนใหม่สัก ยังไม่ถึงปีหรอกกับตัวเนี้ย3 เดือน
น่าจะนะ แล้วก็คัสซีนะคะ คัสซีสวยๆเดิมๆ
ภาษีเดิม
สวยมากมา รถสวยไหม
ๆสวยไหมรถสวยแน่
ดูยาง
ดูอย่างเท่าไหร่
ยางขอบ16 750ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว
สวยรถกระจกเลยสูงๆนี่นะความสูงเท่าไหร่
ไม่แน่ใจ
ก็เท่ากับหัวมันนั่นแหละ
ตลับเมตรมาวัดเลย
อันนี้ยาวเท่าไหร่
ยาว4 เมตร 30ครับ
4 เมตร 30
กว้าง2 เมตร
ว่างก่อน
ขึ้นรถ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 
ตรงกลางสิ ทางนี้หันให้ดี มาดูท้ายรถกันมาว่ามันสวยยังไง
ใช่
มาดูตัวนี้กันมามันเป็น ที่วางกระเป๋า
ใช่
เพราะบางคนอ่ะซื้อไป อยากที่วางกระเป๋าให้นักเรียนหรือ ของเกะกะนิดหน่อยอ่ะ ลองหันข้างบนดูสิลองนั่งดูข้างบนดูข้างบนสวยไหม
โอ้สวยมาก
สวยมากสวยมากเลยล่ะตอนนี้และตอนนี้มันก็มีให้ด้วยนะที่วางกระเป๋า เนี่ย
สัมภาระ
บางงานอ่ะมันไม่มีที่วางกระเป๋าให้ คุณก็ต้องไปทำเองอีก ยุ่งยากนะ
ใช่ไหม
แต่อันเนี้ยมันทำให้แล้วคือวางได้เลยถ้าไม่มีอ่ะมันก็ต้องมาวางพื้นมันเกะกะ
วางพื้นใช่ไหม
ใช่แต่นี่มันมีวางข้างบนเลยคนก็นั่งตรงนี้ สบายส่วนเบาะนี่เป็นสีส้มเลยนะ ส้มลองนอนสบายนั่งสบาย
เนี่ยสบายมาก
ใช่สบายมาก
นอนไหม
นอนก็นอนได้
<laughs>
ข้อดีของกระจกเห็นไหมเนี่ย เปิดปิดได้ง่าย
ปุ๊บ เปิดได้กี่ระดับเอาลงมาอีกทีมันครึ่งหนึ่ง
เปิดได้ 3ระดับเลย
ครึ่งได้นะ
กลางเล็กนี่ได้หมด
ได้หมด
กระจกดีตรงนี้นะเพราะมันเราปิดแล้วสะดวกด้วยสำหรับใครบางคนไง
สำหรับฝนตกรีบลงเลย
นี่ว่าเป็นผ้า ใช่แต่ถ้าอยากติดกระจกเองแพงเลยนะแบบนี้ติดกระจกแบบหลังคาเนี่ยแพงเลยนะ
ไม่ต้องจอดรถ ใช่ ใช่พัดลมละ
พัดลมนี่ติดให้อยู่แล้วคือมันติดพัดลมติดอยู่แล้ว
4ตัว ใช่
ใช่ครับเราสอน
ปิดไหม
ติดสิครับ
ปิดมา ดูความสูงลูกดูความสูงหน่อย
ความสูงน่าจะ180
สูงประมาณ180นะคะลูกค้า หลังคาสวยมากเบาะหุ้มใหม่ครับ เบาะสวยๆหุ้มใหม่เลย
ดูความสวยท้ายกันก่อนมา ท้ายก็กว้างเลยเห็นแบบนี้นี่ เห็นไม่ได้สีสวยเลยสีน้ำเงินที่ไหนล่ะสีฟ้า เฮ้ย อะไร
ตาบอดสีแล้วลูกชายบางสีน้ำเงิน
ไปดูทางนี้กัน มาดูฝั่งขวากันมาเป็นรถเป็นกระจกด้วยกระจกเหมือนเดิมนะทั้งฝั่งซ้ายของขวา
เอาข้างหนึ่งกระจกข้างหนึ่งผ้าไม่ได้เหรอลูก
แต่ เฮ้ยลองทำดูไหมอ่ะน่าสนไม่ใช่มาดูกันมา
มาดูกระจกไม่แตกนะคะลูกค้า
เราไม่ได้ลงตรงนี้ไม่ได้แตกจริงนะถ้ามาเห็นถ้ามาดูแล้วมาเห็นว่าแตกเดี๋ยวผมให้เงินเลย1,000ถ้าเห็นว่าแตกจะมาดูอ่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
มาดูนี่มา
สุรศรีให้เงินเลยเหรอ
ดูคาซี
ค่าจ้างดูเหรอ กระซีสวยๆครับ พื้นไม้นะคะลูกค้า
ใช่
พื้นกระบะเป็นไม้
ก่อนจะซื้อมันต้องดูคัสซีว่าดีไหมอันเนี้ยดีแน่เดิมแน่
ถังน้ำมันถังน้ำมันดีไหม
ไม่บุบ
ถังน้ำมัน
นิดหนึ่งให้เห็นนิดหน่อยอ่ะ
การใช้งานนะคะลูกค้า
การใช้งานการชนก็มี
มีกันมอไซค์ด้วยกันข้างลูกเขาไม่ได้กันชนเขาเรียกกันข้าง
การข้าง
กันชนต้องอยู่ข้างหน้า มาดูฝั่งคนขับนะคะ สวยๆเลยลูกค้า สวยๆพร้อมใช้เลยค่ะเติมน้ำมันวิ่งงานเลย
คันนี้ถึง7เลยเนี่ย7อะไร70,000 มันมาแบบนี้เองนะเรามาทำแบบนี้เลยเราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแค่เก็บสี
70,000 กิโล ค่ะ ได้
ตรวจเช็ค
ใช่
เครื่องว่ามันดีไหม
โอเคเป็นไทยของเหลว
เปลี่ยนให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซื้อมานี่ซื้อกับเรานี่ พรมนี่แถมให้ด้วย เบาะ VP เหมือนเดิม
ดูหลักกิโลด้วยลูก
หลายกิโลก็
เข็มไม้เข็มไม้
70,000มาแบบนี้เลยนะ
ไป
คือมาซื้อแล้วพร้อมทุกอย่างเลยราคาก็พร้อม
ใช่มาถึงขับกลับเลย
มือครับกลับเลยแล้วแถมช่วงเนี้ย มันเหลือแค่สองคันเนาะ
คันนั้นวางแล้วครับ
ใช่คันนั้นว่าจำแล้ว
คัน 115 วางแล้ว
ก็จะหมดแล้วล่ะ
<laughs> เร็วๆนะครับเหลือคันเดียวแล้ว
เหลือคันนี้คันเดียวแล้วเพราะมันจะหมดแล้ว
<laughs> ราคากระจก
หลังสงกรานต์ค่อยเอามาเข้าใหม่อันเนี้ยมันจะหมดก่อนพอดีถ้ามาก่อนเร็ว
ภาษีขาดไหม
ภาษีไม่ขาดคันนี้
วันที่เท่าไหร่ลูกดูหน่อย ภาษีนะคะลูกค้า ภาษีเดือน31 ธันวาคม 68ครับ
คันนี้ไฟครบเบรกก็มี ไฟครบเลยนะปี48พร้อมทุกอย่าง แล้วต้องห่วงว่ามันเก่าอันนี้ก็ไม่เก่านะ
ใช้ได้อีกนาน
ยังเรียกว่าวัยรุ่นอยู่เลย ราคาเท่าไหร่เอา
358,000ครับ
358,000แต่คนที่กดติดตามและถึงคลิปนี้แถมให้ด้วยนะ
แถมอะไร
แถมยางคู่หน้า
ฟรี
ฟรีไปเลย
ยางแท้ไหมหรือยางเปอร์เซ็นต์
ยางแท้ไม่ยางเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเปอร์เซ็นต์เอาทำไม
เป็นไม้ใช้อีกนานๆเลย
ของแท้ดีกว่า ดาวได้นะคันนี้
ดาวได้ลูกดาวได้ดาวได้แต่ว่า สนใจติดต่อมาเลย
จะติดต่อมาเลย จะพาไปดูตอนสตาร์ทรถกันมาดูเราต้องดูเครื่องไง
ใช่ไหม
มาดู มาเรารถกันมาไฟครบๆเลยสวยๆเลยนี่ แล้วไปแล้ว ควันไม่มีเลยนะ ควันน้อยมาก เขาถอยเข้าทีนี้ สีสวยๆแบบนี้ได้แล้วมารับขับไปไล่กันเลย ว้าวยังสวย แค่นี้ก็สวยแล้ว คุณลองคิดดูสิคุณเป็นคนขับคันนี้สวยๆเนี่ย ราคาไม่ถึง 300,000หรือเปล่าวะคันนี้300,000นี่หว่ายังถูกเลยนี่ตอนไฟตอนสตาร์ทนะเป็นแบบนี้นะ เวลาก็ยังขึ้นอยู่ นี่ไม่เวลา เขียนเวลาบอกอยู่ ตอนนี้มาดูเครื่องกันมาเครื่องแห้งๆเดิมๆเลยนะ ไม่มีไอ ไม่ระเหยทั้งนั้น เครื่องเงียบ ไม่เชื่อมาตรวจเช็คเอาเองเลยตอนเครื่องเนี้ยรีบไปไหน นี่มาเร่งเลย เครื่องอย่างเดิมจริงๆแน่นๆเลย ไม่มีเครื่องเยอะไม่มีอะไรทั้งนั้นอย่างสวย ไม่เป็นไรจริงๆ จบคลิปแค่นี้แหละเครื่องดีขนาดนี้
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ